I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับ วันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ สะเทือนพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลเตรียมจ่ายค่าตัว 25 ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวอาดามา ตราโอเร่เข้าสู่ทีมหลังมีความเป็นไปได้ที่บาร์เซโลนาจะไม่คว้าตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมแบบถาวร สโมสรลิเวอร์พูลกับทีมยักษ์ใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษยังคงตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับอาดามา ตราโอเร่ปีกตัวเก่งชาวสเปนจากสโมสรวูฟแฮมตันหลังมีข่าวลือออกมาว่าลิเวอร์พูลยังคงมีความต้องการเป็นอย่างมากในการคว้าตัวปีกหุ่นรถถังรายนี้เข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้หลังจากที่ตอนนี้มีความเป็นไปได้นะครับที่ทางบาร์เซโลนาอาจจะไม่เลือกใช้ประโยชน์ ในการซื้อตัวแบบถาวรมาร่วมทีมแทนที่สัญญายืมตัวของเขานั้นกำลังจะหมดลงหลังจบฤดูกาลนี้นะครับ โดยลิเวอร์พูลนะครับยังคงเป็นทีมที่มองหาสิ่งที่ดีที่สุดเข้าสู่สโมสรอยู่เป็นระยะระยะก่อนหน้านี้พวกเขาก็เคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงมาอย่างยาวนานกับนักเตะรายนี้แต่ตัวของอาดามา ตอเล่กลับเลือกย้ายซบบาร์เซโลนาแบบสัญญายืมตัวในช่วงตลาดเดือนมกราคมที่ผ่านมาและอีกสาเหตุสำคัญที่ทำให้ลิเวอร์พูลพลาดดีลนี้ไปก็คือการที่สโมสรวูฟแฮมตันโกงราคาค่าตัวนักเตะรายนี้สูงมากถึง 40 ล้านปอนด์เลยทีเดียวนั่นจึงทำให้ลิเวอร์พูลต้องถอยฉากกลับออกมาตั้งหลักจากดีลนี้เป็นการชั่วคราวนะครับ โดยล่าสุดนะครับทางด้านรายงานนี้ก็มาจากเอลนาซิองนาว สื่อสัญชาติสเปนชื่อดังก็ได้ออกมาตีข่าวว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลกำลังเตรียมที่จะจ่ายค่าธรรมเนียมในการย้ายตัว 25 ล้านปอนด์ให้กับทางวูฟแฮมตันพิจารณาสำหรับการคว้าตัวอาดามา ตราโอเร่เข้าสู่ทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ และมีคำยืนยันที่ชัดเจนออกมาว่าทางบาร์เซโลนาเองคงไม่ใช้ประโยชน์ของการคว้าตัวมาร่วมทีมแบบถาวรในดีลของนักเตะรายนี้แม้ว่าช่วงที่ผ่านมานั้นตัวของอาดามา ตราโอเร่เร่งทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในการค้าแข้งแบบยืมตัวกับทีมเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาแต่พวกเขานะครับไม่เต็มใจที่จะจ่ายเงินจำนวน 25 ล้านปอนด์ตามที่วูฟตั้งราคาเอาไว้ในการคว้าตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมแบบถาวรโดยเชื่อว่าการที่ออกมาข่าวของสื่อในสเปนครั้งนี้น่าจะเป็นเพียงแค่การเรียกราคาให้กับตัวนักเตะมากกว่าและอาดามา ตราโอเร่คงจะไม่ต้องการที่จะย้ายกลับมาที่สโมสรวูฟแฮมตันและอยากค้าแข่งกับทีมยักษ์ใหญ่แบบถาวรมากกว่านะครับแต่ที่นั้นก็มีความเป็นไปได้น้อยมากที่ลิเวอร์พูลของเราจะยอมจ่ายเงินในจำนวน 25 ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวอาดามา ตราโอเร่มาร่วมทัพเพราะพวกเขาเพิ่งจะคว้าตัวหลุยส์ ดิอาซเข้าสู่ทีมเมื่อช่วงตลาดเดือนมกราคมที่ผ่านมาและตอนนี้ปีกรายนี้ก็กำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับลิเวอร์พูลและหลุยส์ ดิอาซก็เป็นดีลที่ยอดเยี่ยมสำหรับลิเวอร์พูลอีกด้วยและต่อให้ลิเวอร์พูลจะซื้อตัวอาดามา ตราโอเร่มาแทนที่โมเมด ซาลาห์ก็เป็นเรื่องที่ยากมากที่ปีกรายนี้จะเบียดแย่งตำแหน่งจากโมซาลาห์ได้ดังนั้นสื่อในประเทศอังกฤษจึงมองว่าไม่มีเหตุจูงใจอะไรเลยที่ลิเวอร์พูลจะกลับมาให้ความสนใจในตัวของอาดามา ตราโอเร่อีกต่อไปแล้ว ฉะนั้นข่าวนี้ก็ฟังไว้ขำๆแล้วกันนะฮะ ฟาบริซิโอ โรมาโนยืนยันว่าลิเวอร์พูลมีภาษีที่ดีกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการคว้าตัวแฟรงกี้ เดยองเข้าสู่ทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ฟาบริซิโอ โรมาโนนะครับกูรูชื่อดังทางด้านการย้ายทีมได้มาอัปเดตความคิดเห็นส่วนตัวที่เป็นผลเชิงบวกให้กับลิเวอร์พูลของเรา หลังออกมาเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมที่มีโอกาสดีกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการคว้าตัวแฟรงกี้ เดยองสตาร์กองกลางจากสโมสรบาร์เซโลนาเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้แม้ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลก็มีข่าวเชื่อมโยงน้อยมากกับนักเตะรายนี้และในทางตรงกันข้ามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือทีมที่มีความกระตือรือร้นในดีลของแฟรงกี้ เดยองมากที่สุดแต่โรมาโน่ก็เชื่อว่าความแตกต่างเรื่องอันดับตารางคะแนนในลีกนั่นจะเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้แฟรงกี้ เดยองไม่เลือกย้ายซบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ โดยในเวลานี้ตัวของชาบี้ เฮนเดสกุนซือบาร์เซโลนากำลังหมดหวังที่จะเก็บแฟรงกี้ เดยองเอาไว้กับทีมยอดกองกลางชาวฮอลแลนด์ให้อยู่ค้าแข่งกับทีมต่อไปในฤดูกาลหน้าหลังมีรายงานมาว่าเดยองต้องการย้ายออกจากถิ่นแคมป์นูเพื่อหาความท้าทายใหม่ๆในลีกต่างๆและพรีเมียร์ลีกก็เป็นเป้าหมายที่มีความเป็นไปได้ในการย้ายทีมโดยมีทั้งลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กำลังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะรายนี้โดยล่าสุดนะครับทางด้านฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวชาวอิตาลีก็ได้ออกมาพูดเรื่องนี้ผ่านรายการ Five Live ซึ่งเป็นช่อง YouTube Channel ของลิโอ เฟอร์ดินานด์โดยระบุว่า ผมได้ยินข่าวมาว่าแฟรงกี้ เดยองกำลังจะย้ายออกจากบาร์เซโลนาและสโมสรที่เขาสนใจเข้าไปร่วมทีมนั้นก็คือลิเวอร์พูลเป็นทีมที่มีภาษีดีที่สุดจริงอยู่ว่าณตอนนี้ข่าวเชื่อมโยงของเดยองอาจจะเงียบหายไปแล้วแต่ก็ยืนยันได้ว่าเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั้นลิเวอร์พูลได้ติดต่อไปที่ตัวแทนของนักเตะรายนี้มาแล้วครั้งหนึ่งนั่นมันคือเรื่องจริงและถ้าจะมีทีมไหนสามารถคว้าตัวแฟรงกี้ เดยองเข้าสู่ทีมในนั้นผมก็มองว่าลิเวอร์พูลน่าจะเป็นจุดหมายปลายทางที่เหมาะสมสำหรับนักเตะรายนี้โดยแฟรงกี้ เดยองออกมาพูดโดยตลอดว่าเขาต้องการย้ายไปค้าแข่งกับทีมที่ได้ลงเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในทุกๆปีเท่านั้นบวกกับการที่ณตอนนี้กองกลางของลิเวอร์พูลอย่างจอร์แดน แฮนเดอร์สันและติเอโก อาคันตาร่าน่าจะลาทีมในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเพราะตอนนี้อายุ 31 ปีแล้วทั้งสองคนดังนั้นทางลิเวอร์พูลมองว่าแฟรงกี้ เดยองอาจจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับการสร้างทีมใหม่ในยุคใหม่ของเจอร์เก้น คล็อปป์ ดังนั้นผมจึงขอยืนยันอีกครั้งว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะพลาดการคว้าตัวแฟรงกี้ เดยองเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้หากพวกเขาไม่สามารถจบอันดับที่ 4 ของตารางคะแนนในฤดูกาลนี้ได้และแฟรงกี้ เดยองอาจจะเลือกย้ายซบลิเวอร์พูลมากกว่าเพราะที่นี่มีกัปตันทีมชาติฮอลแลนด์อย่างเวอร์กิล ฟานไดค์ค้าแข้งอยู่กับทีมด้วยนั่นเองนะฮะ ปรับบางจุดโจต้าลงยิงคาดการ 11 ตัวจริงลิเวอร์พูลเยือนนิวคาสเซิลคาดการ 11 ตัวจริงหงแดงลิเวอร์พูลของเรานะครับปรับโหมดสู่เกมพรีเมียร์ลีกอีกครั้งโดยในค่ำคืนนี้มีโปรแกรมออกไปเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเริ่มเตะเวลา 18:30 น.โดยทีมระดับที่ 9 ฟอร์มกำลังร้อนแรงเลยทีเดียว โดยคว้าชัยชนะมา 4 นัดติด แน่นอนว่ากุนซือเจอร์เก้นคล็อปจะมีการปรับเปลี่ยน line-up 11 ตัวจริงบางตำแหน่ง จากเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบตัดเชือกเลกแรก ที่เปิดบันสอยบีเรียลไป 2-0 ในค่ำคืนวันพุธที่ผ่านมานะครับ และนี่คือทีมชุดตัวจริงของเจอร์เก้นคล็อปที่น่าจะเลือกใช้ในเกมที่เซนต์เจมส์พาร์คโดยอ้างอิงจากเว็บไซต์ thisisanfield.com นะครับ เตรียมจวด เริ่มต้นที่ผู้รักษาประตูอาลิซงเบกานักตะวันเลือดสัมบัติบราซิลในวัย 29 ปีเตรียมลงเล่นเป็นนัดที่ 47 ในฤดูกาลนี้ และตั้งเป้าที่จะเก็บคลีนชีตติดต่อกันให้เป็นนัดที่ 4 แผงแบ็กโฟร์เทนส์อเล็กซานเดอร์โนโจเอลมาติปเบอร์กิฟานไนส์แอนดูโรเบอร์สันเจเกนคล็อปนะครับคงจะปรับให้มาติปกลับมายืนเป็นเซนแบ็กตัวจริงจับคู่กับเบอร์กีฟานไดส์หลังจากนักเตะได้พักมันเต็มๆในเกมยุโรป นอกจากนั้นนะครับไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าหากจะมีการปรับอีกจุดก็คงจะเป็นตำแหน่งแบ็กซ้ายที่คอสตาสมิกาสหายป่วยกลับมาเรียบร้อยแล้ว และอาจจะได้ลงเล่นแทนโรเบอร์สัน กองกลางนาบีเกตาฟามิโย ติเอโกอาคันโตราติเอโกกับฟามิโยชั่วโมงนี้ขาดไปไม่ได้เลย ส่วนกัปตันจอแดนแฮนเดอร์สันเกมนี้อาจถูกดรอปเป็นตัวสำรอง เพราะมีแววที่เกตาจะถูกเลือกให้ลงเล่นตั้งแต่วินาทีแรกแทนนะครับ แนวรุก โมเมดซาลา ดิโกโจตา และซาดิโอมาเน่ ซาลากับมาเน่สตาร์ทเป็นจริงๆแน่นอนนะครับ ส่วนอีกหนึ่งโควต้าที่เหลือจะเป็นการหมุนเวียนกันระหว่างลุยดิอาซกับดิโกโจตา ซึ่งแมตช์นี้ก็คงเป็นโอกาสสำหรับรายหลังมากกว่า เพราะดิอาซเพิ่งลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมวันพุธ ขณะที่โรเบโต ฟาร์มิโนต้องพักแข้งต่อไปเพราะยังคงมีอาการบาดเจ็บที่เท้านะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของที่ 30 เมษายนนะครับแฟนๆห้ามลืมด้วยเด็ดขาดนะครับวันนี้เราเล่นกับสาลิกาดงนิวคาสเซิลชนะขึ้นนำเป็นจ่าฝูงชั่วคราวนะครับโยนความกดดันไปใส่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเพราะจะลงเล่นหลังเรานะจ๊ะส่วนแอดมินพร้อมเป็นผู้นำเชียร์นะครับจวดพี่น้องจวดเจอกันโหลดครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ